ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้เรามาคุยกันเรื่องปัญหาต่างๆของท่านมโหสถ วันนี้จะปัญหาอะไรล่ะ ปัญหาเรื่องแก้วมณี คอยฟังไปแล้วก็รับสมองให้ดีนะ ความจริงเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกัน เห็นไหมล่ะการแก้ปัญหาเรื่องงูการปัญหาการแก้ปัญหาเรื่องโคหรือเรื่องไก่นะ นี่พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอก็ทรงมีปัญญาสามารถไม่น้อยเหมือนกัน ในการที่จะตั้งเอาปัญหาไปให้เขาแก้ซึ่งคนมีปัญญามันต้องเอาของที่คิดได้ยาก ในเวลาลูกหลานที่รักก็ที่กำลังฟังอยู่นี่ และเวลาที่หลวงตาพูดไปแล้วก็ นึกไปด้วยนะ ว่าปัญหาอะไรเขามีมาเราจะแก้ว่ายังไงเป็นการลับสมองไปในตัวเสร็จ อันนี้เป็นของดี ไม่ใช่ว่าเราอวดวิเศษอวดวิโสเป็นการใช้สมองของเราว่ามันตรงไหม ถ้าบังเอิญข้อไหนมันตรงก็แสดงว่าปัญญาเราเริ่มใช้ได้แล้วแล้วก็จะหยุดยั้งเพียงแค่นั้น ใช้ปัญญาใคร่ครวญต่อไปเพราะว่าประเทศชาติต่อไปลูกหลานทั้งหลายจะเป็นผู้บริหาร เราทุกคนเป็นเจ้าของประเทศชาติแต่ทุกคนมีปัญญาไหวพริบดีมีความเฉลียวฉลาดประเทศชาติก็ปลอดภัยจะมีความอุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเราต่อไปข้างหน้าจะร่ำรวยมากน้ำมันของเราก็มีมากแร่ที่มีความสำคัญก็มีเยอะ <coughs> ต่อไปเมืองไทยจะเป็นเมืองมหาเศรษฐี เมื่อเมืองไทยจะเป็นมหาเศรษฐีแต่คนโง่ครองความเป็นเศรษฐีแล้วมันครองไม่ได้โจรมันก็ปล้นหมด ประเทศต่างๆเขาก็จะมายึดเราเพราะทรัพย์สินของเรามาก นี่เราต้องเป็นคนฉลาด รู้จักวิธีการคือเอาทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นเครื่องบำรุงบำเรอความสุขของพวกเรา ให้ทุกคนมีความสุขมีความเป็นอยู่สมบูรณ์พูนสุข แล้วก็หาทางป้องกันประเทศชาติ ไอ้การป้องกันประเทศชาติมันจะป้องกันเฉพาะอาวุธเนี่ยมันไม่ได้หรอก เรามีอาวุธดีเพียงใดก็ตามถ้าเราขาดความสามัคคีขาดขาดความฉลาดเป็นไปไม่ได้เลย อาวุธไม่มีประโยชน์ ถึงแม้ว่าเราจะมีอาวุธน้อยมีกำลังกำลังคนน้อยก็ตามแต่ถ้าเรามีความสามัคคีเรามีความฉลาด ดูสมัยเมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชกู้ชาติ ในสมัยนั้นอาวุธเราก็น้อยคนเราก็น้อย และอาศัยความฉลาดความกล้าหาญของพระองค์พระองค์สามารถสร้างสรรค์ความสามัคคีภายในให้เกิดขึ้นมาได้ จึงเป็นกำลังใหญ่สามารถทำลายกำลังศัตรูที่มีกำลังเหนือกว่าให้พิเนศให้พินาศไปเราก็เป็นเอกราชมาได้เป็นจิตจนถึงทุกวันนี้ ในเวลานี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันเวลานี้เราต้องใช้ความฉลาดความสามารถความสามัคคีกันอย่างหนัก และรู้จักเกื้อกูลซึ่งกันและกันสร้างความเป็นมิตรกันไว้อย่าสร้างความแตกร้าวซึ่งกันและกัน เท่านี้แหละบรรดาลูกหลานที่รัก ประเทศไทยก็จะทรงความเป็นไทยต่อไปก็จะทรงความเป็นมหาเศรษฐีมีอำนาจมาก ไอ้เรื่องนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความฝันแต่ก็ฝันที่ตรงกับความเป็นจริง ขอบรรดาลูกหลานที่รักทั้งชายและหญิงที่กำลังฟังอยู่นี้ตั้งตัวตั้งใจไว้ ว่าต่อไปเราจะเป็นผู้ครองประเทศไทย ครองยังไงก็เพราะคนไทยทั้งชาติจะต้องช่วยกันครอง เราทำประโยชน์ส่วนตัวนี่แหละให้มันมีดีขึ้น ทำทรัพย์สินให้มันสมบูรณ์ขึ้นประเทศชาติก็ได้ภาษีอากรเข้าไปบำรุงประเทศ คนทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะรักษาประเทศให้ทรงความเป็นสุข ถ้าทุกคนมีน้ำใจสม่ำเสมอกันว่าหนึ่งเราต้องการความเป็นไทยไม่ใช่เป็นทาส รายการที่สองเราจะมีความสามัคคีกันรักษาประเทศไทยไว้ด้วยชีวิต รายการที่สามเราจะมีน้ำจิตเกื้อกูลซึ่งกันและกันไม่เอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เพียงเท่านี้แหละบรรดาลูกหลานที่รัก เราก็จะทรงความเป็นไทย ไทยก็จะทรงไว้ซึ่งความอิสรภาพและความร่ำรวยความมั่งมีสีสุข ที่เวลานี้เราเห็นว่าบางประเทศเขาร่ำรวยนั้นต่อไปเราจะรวยยิ่งกว่าเขา ตั้งใจไว้ให้ดี แสวงหาสติปัญญาไว้ให้มาก <coughs> จะได้ช่วยชาติรักษาชาติให้คงอยู่ได้ เอาคุยกันต่อไปตอนนี้เป็นปัญหาของเรื่องแก้วมณี นี่ความจริงรายการตอนนี้มันเป็นรายการเด็กเสียแล้วผู้ใหญ่ว่าไงมันก็ไม่ทราบ ก็บอกแล้วเด็กฟังได้ผู้ชายผู้ใหญ่ฟังดีถ้าชอบใจฟังเรื่องนี้ผู้ใหญ่ก็ฟังด้วยก็ได้ <coughs> หากว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบใจฟังก็ปล่อยให้เด็กฟังไป พระเจ้าวิเทหราชทรงมีแก้วมณีอยู่ดวงหนึ่ง ซึ่งเดิมท้าวสักกะทรงประทานแน่ ท้าวสักกะนี่ก็คือพระอินทร์ พระอินทร์ทรงประทานให้แก่พระเจ้า กุสุราชนะกุสราชโอ้โห แม้พระเจ้ากุศราชบรมกษัตริย์นี่โอ้โหมันคนละสมัยนี่ แต่ว่าพระอินทร์มาพระราชทานให้มันก็ตกทอดอยู่ในเมืองมนุษย์แก้วมณีนี่มีแสงสว่างใส่ไว้ในกระเป๋ามันจะสว่างจ้าไปไหนก็คืนไม่ต้องจุดไฟ ทำให้ร่างกายของพระเจ้ากุศลราชเวลากุศราชเวลานั้นกุศราชนะ กอสระอุสอเสือ รอเรือสระอาชอช้าง <coughs> คือราชาชื่อว่ากุศะกุศะกุศะ รูปร่างหน้าตาถ้าไม่สวยพระราชาองค์นี้เน่ะเดิมทีเขาเล่าให้ฟังเออเล่าเรื่องเราพระราชาองค์นี้ซะก่อนที่ไม่สวยเลย หาความสวยไม่ได้เลย สมัยก่อนหน้าโน้นคนละชาติท่านเล่านิทานไหมนะพระพุทธเจ้าเราเองเป็นชาดก มีมาในปัญญาสชาดก นี่ตอนนี้พักกันไปก่อน เออพระเจ้ากุศลราชานี่สมัยก่อนโน้นเป็นลูกชาวบ้านธรรมดา และพี่ชายก็มีภรรยาอยู่คนหนึ่ง ในวันหนึ่งท่านกุศลราชกุศราชนี่ไปซะนอกบ้านไปทำงานนอกบ้าน วันนั้นพี่สาวทำขนมเออพี่สะใภ้ทำขนมเบื้อง ก็ปันส่วนให้คนเท่าๆกันทั้งหมดทั้งพ่อตาแม่ยายพ่อผัวแม่ผัว ผัวพี่ผัวน้องผัวตัวเองปันส่วนให้เท่ากัน นี่เวลาที่ทำเสร็จแล้วก็มาแจกคนทุกคนกิน เหลือส่วนของน้องผัว พอดีพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเสด็จมา พอท่านเสด็จมาถึง พี่สะใภ้ก็คิดว่าเอของเราก็กินหมดแล้ว ของคนอื่นก็หมดมามาแล้วหมดกินหมดแล้วนี่เราจะเอาอะไรทำบุญล่ะ พระนี่นานๆจะมาสักทีพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านอยู่ภูเขาคันธมาศ ก็เลยคิดว่าน้องผัวยังไม่มาของน้องผัวไปก่อนถวายไปก่อนแล้วก็ทำให้น้องผัวใหม่ จึงได้ใส่ลงไปใน ในบาตรของพระเจ้าพระพระปัจเจกพุทธเจ้า พอดีน้องผัวมาพอดี ก็เลยบอกว่าน้อง ส่วนของน้องพี่ทำไว้เหมือนกันขนมเบื้อง เวลานี้พระท่านมาบิณฑบาตส่วนคนอื่นกินหมดแล้วพี่ก็เลยเอาส่วนของน้องให้ไปก่อนถวายไปก่อน ว่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ใหม่แกก็เริ่มทำใหม่ อีตาน้องผัวไม่ชอบใจ ไปล้วงมาจากบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ไม่ได้ของฉัน ฉันจะเอากิน เรื่องใดจะไปให้พระเอาแล้ว ไอ้แบบนี้อย่าทำนะหนูนะ ไม่ดี ไม่ใช่ว่าไปสงสารพระท่านจะอดหรอกมันเป็นจัญญาที่ไม่ดีมันญาที่ไม่ดี แม้แต่คนเหมือนกันถ้าเราให้เขาไปแล้วก็มีความเป็นมิตรและส่วนที่มีสิทธิ์ที่เราจะพึงได้เราก็ต้องได้อยู่แล้ว เรามีส่วนได้อยู่แล้วเนี่ย พี่สะใภ้เห็นแบบนั้นก็ไม่ชอบใจ ไม่ชอบใจน้องผัว ก็เลยนิมนต์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าให้คอยก่อนของมันยังมีอยู่ก็กลับมาทอดขนมเบื้องเสร็จ ก็นำไปถวายพระปัจเจกพระพุทธเจ้าพระสงฆ์แล้วก็อธิษฐานว่าเกิดชาติใดชั้นใดก็ดี ไอ้คนอัปรีอย่างนี้ขออย่าได้พบเลย ก็ใส่ลงไปในบาตรพระปัจเจกพระพุทธเจ้าเป็นรัศมีความสว่างมันก็พุ่งขึ้นมา อีตาน้องผัวนั่นเห็นพอได้ยินแบบนั้นเข้าก็เอาไว้ของของตัวที่ยังไม่ได้กินเอามาแย่งมาแล้วเนี่ยกลับไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าบ้างอธิษฐานว่าเกิดไปทุกๆชาติขอให้ได้พี่สะใภ้เป็นเมียเอาแล้วที ต่อมาตายจากชาตินั้นต่างคนต่างเป็นเทวดาลงมาเกิดเป็นคน พี่สาวลงมาเป็นลูกสาวพี่สะใภ้ลงมาเป็นลูกสาวของกษัตริย์เมืองหนึ่ง มีนามว่าวิภาวดี น้องผัวลงมาเป็นลูกของพระราชาองค์หนึ่งมีนามว่ากุศะ แต่ต่อมาปรากฏว่า เมื่อพ่อตายก็ได้เป็นพระราชาจึงมีนามกุศราชคือราชาสมนามกุศะนั่นเอง แล้วต่อมาวิภาวดีนี่เป็นคนสวยมากก็มีพระราชาหลายเมืองมาขอ มาขอจากพระราชบิดา ทั้งแถมทั้งกุศกุศราชาดีท่านก็มาขอด้วย เดี๋ยวนี้หลายๆเมืองมาขอพร้อมๆกันมีลูกสาวคนเดียวจะให้เมืองไหน ให้เมืองนี้เมืองโน้นก็รบ ให้เมืองโน้นเมืองนี้ก็รบแต่รบไอ้ฝ่ายที่จะรบมันรบหลายเมืองซะด้วย เมื่อไม่ตกลงให้กับใครนี่พระราชาคือพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นถ้าขอแล้วไม่ให้ก็หาว่าดูถูกดูหมิ่นเขาไอ้ลัทธินี่มันก็ระยำเหมือนกัน ไม่เป็นเรื่องไปขอลูกสาวเขาไม่ให้หาว่าประกาศตนเป็นศัตรูนี่มันแปลก ลัทธิเก่าๆนี่แปลกแต่บ้านเราไม่เคยมี ในเมื่อพระราชาผู้เป็นบิดาไม่ยอมให้เจ้าเมืองทั้งหลายเขาก็โมโห เจ้าประเทศนะไม่ใช่เจ้าจังหวัดเจ้าเมืองนี่ ต่างคนต่างยกทัพมาล้อมมาล้อมกรอบ จะแย่งลูกสาวบ้านนี้ชื่อว่าวิภาวดีเอาเขาแล้วโอ้โหไอ้สงครามนารีที่ไม่น่าเลย เรื่องอะไรจะแย่งเอาผู้หญิงไปทำเมียของคนคนเดียวจะให้บรรดาประชาชนมาตายเพื่อผู้หญิงคนเดียวมันไม่ควรอย่างยิ่ง ถ้าเป็นลูกสาวของตัวเขาฉุดมานั่นมันสมควรถือว่าเป็นการหมิ่น หมิ่นประมาทดูถูกเหยียดหยามยิ่งเกินไป อันนี้ลูกสาวของเขาเขาไม่ให้ดันโกรธแม่ไอ้อันธพาลแบบนี้ไม่น่าลูกหลานฟังแล้วอย่าทำนะแบบนี้นะ ถ้าไปขอของของใครเขาแล้วเขาไม่สมควรจะให้ถ้าเขาไม่ให้ก็จงอย่าโกรธเขา เมื่อเขาไม่ให้เราไม่โกรธแล้วก็มาตั้งใจทำของเราให้มันได้แบบนั้นถ้าทางที่ดีแล้วก็ไม่ควรจะคิดขอใคร เห็นใครเขามีอะไรมีเครื่องใช้ไม้สอยเป็นที่ชอบใจถ้าเขาซื้อมาได้ในราคาแพงเราไม่มีเงิน แล้วก็กลับมาสะสมสตุ้งสตังที่บรรดาบิดามารดาให้ก็ดี และเวลาใดที่เรามีกิจการงานจะทำให้เกิดผลประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆพยายามทำขึ้นมาสะสมเงินเข้าไว้ พอพอเราก็ไปซื้อของเราเองอันนี้สบายใจ เวลานั้นเมื่อเมืองทั้งหลายเข้ามาล้อมแบบนั้นท่านกุศราชานี่ กุศลาชกุศลาช ในฐานะที่เคยอธิษฐานขอเป็นเป็นผัวพี่สะใภ้ ตลอดกาลตลอดสมัยเพราะพี่สะใภ้สวยมากสมัยนั้น ยิ่งมาสมัยนี้ก็ยังสวยหนักกว่านั้น ก็ยกทัพมาในฐานะที่จองไว้เหมือนกันรับอาสากับราชาเมืองนั้นว่าจะตีไอ้พวกนี้ให้พัง มันเป็นหกเจ็ดเมืองก็ช่างมันเถอะแต่ตอนต้นนั้นท่านพ่อของของวิภาวดี บอกว่าเองไม่ตกลงกับพระราชาองค์ใดนี่เขาจะตัดให้เป็นท่อนๆส่งไปให้กับพระราชาพวกนั้น ว่าถ้าตัดลูกสาวลูกสาวตายแล้วก็หมดเรื่องกันไอ้ที่เขายกทัพมานี่เขาต้องการลูกสาวคนเดียว แล้วลูกสาวคนเดียวจะให้มีผัวตั้งเจ็ดแปดคนมันมีได้ยังไงพระโธพระราชาพวกนั้นก็แปลก ในที่สุดท่านกุศลราชราชาก็ตีพวกนั้นพังกระแจกกระเจิงไป แต่ท่านก็มีสิทธิ์ในการขอพ่อก็จะยกให้แต่ว่าลูกสาวไม่ชอบใจเพราะเพราะแกไม่สวยเลยดำบลือถือ มันก็จระกา แล้วทำยังไงล่ะพระอินทร์เห็นว่าเอ๊ะคู่นี้เคยอธิษฐานมาว่าจะต้องเป็นคู่ครองกัน ถ้าเราไม่ช่วยมันก็แย่จึงได้เอาแก้วมณีดวงนี้มาให้พระเจ้ากุศราช เมื่อพระเจ้ากุศราชได้แก้วมณีแล้วไอ้ความผ่องใสของแก้วมณีแสงสว่างมันก็ปรากฏจากกาย ก็ปรากฏว่ามีความสวยสำหรับพระนางวิภาวดีนั้นตั้งแต่เกิดมาก็มีแสงสว่างออกจากกาย จะเดินไปไหนก็ตามช่วงระยะสี่วารอบตัวไม่ต้องใช้ตะเกียง นี่ความดีของถวายขนมเบื้องกับพระปัจเจกพุทธเจ้า พระนางวิภาวดีสมัยนั้นเป็นลูกชาวบ้านมาเกิดเป็นลูกกษัตริย์มีความสวยงามมากแล้วก็มีแสงสว่างออกจากตัว สำหรับในกุศลราชาองค์นี้ก็เหมือนกัน ที่ต้องถูกยื้อแย่งเรื่องการที่จะเป็นสามีของพี่สะใภ้ก็เพราะว่าอาศัยที่ เอาขนมเบื้องที่เขาถวายแล้วนำไปดึงเอาออกมา นี่เขาจึงไม่ยอมให้ ที่หลังไปถวายใหม่อธิษฐานขอให้เป็นพี่เป็นสามีพี่สะใภ้ตลอดทุกๆชาติก็เลยได้พี่สะใภ้เป็นภรรยา แต่ว่าคำว่าพี่สะใภ้เนี่ยมันคนละชาติในชาตินี้ไม่ใช่พี่สะใภ้แล้วเป็นลูกกษัตริย์เหมือนกัน เป็นอันว่าทราบมาจากแก้วมณีดวงนี้แล้วนะว่าประวัติเป็นมาอย่างไง แก้วมณีดวงนี้มีรัศมีสว่างไสวมากซึ่งในโลกไม่มี พระเจ้าวิเทหราชบรมกษัตริย์พระบาทเท้าเธอก็ทรงส่งไปให้ พวกบ้านนั้นนะ เยวมัจคาม หมายความตกทอดเจ้าพระเจ้ากุศลราชแล้วก็ตกทอดแก้วดวงนี้มันตกทอดกันมา มาถึงพระองค์คือเป็นเมืองนี้เองพระเจ้ากุศลราชปกครองแม้ความจริงมันคนละชาติแต่ก็ไม่นานนักแผ่นดินมันไม่พัง มนุษย์ไม่ได้ตายหมด แก้วมณีดวงนี้มีมีช่องคดอยู่ถึงแปดแห่ง ไอ้ช่องที่มันข้างในข้างในมันมีคดคดแปดจุดด้วยกันแปดแห่ง ได้ที่ร้อยไว้เดิมขาดอยู่ข้างในเอาสิ โอ้โหมันคดช่องเดียวนะคดไปคดมาคดมาคดไปแปดจุด แปดคด ไม่มีใครเอาได้ออกมาได้ ไม่สามารถจะออกมาได้ แล้วก็ไม่สามารถจะร้อยใหม่ด้วยไอ้ได้เก่ามันอยู่ข้างในได้ใหม่มันก็เข้าไม่ได้ พระเจ้าวิเทหราชจึงรับสั่งให้นำไปให้ชาวปาจียวมัตคาม ปาจีนยวมัชคามนะ นำเอาด้ายเก่าออกมาจากแก้วมณี และก็ให้ร้อยด้ายใหม่ใส่ลงไปแทน ถ้าใครร้อยไม่ได้จะถูกปรับ เท่าไหร่พันกหาปณะราคาพันเดียวองค์นี้ราคาพันเดียวพันตำลึง ชาวบ้านเห็นเข้า นอนหงายพลึงหมดปัญญาไม่มีทาง จึงพากันไปหามโหสถ แจ้งความประสงค์ของพระราชาให้ทราบ พระมหาธรรมโหสถหยิบแก้วมณีมาพิจารณาส่องไปส่องมาส่องมาส่องไปเอาไปโถ ก็เห็นทางที่จะทำได้ว่าเรื่องนี้มันเรื่องเล็กๆนี่นะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ท่านยังเอาน้ำผึ้งมาทาที่ช่องแก้วมณีทั้งสองข้างเออเออเดี๋ยวเออหนูหนูหนูมันลืมบอกไป ให้คิดไว้ก่อนว่าจะเอาทางไหนอันนี้พูดไปซะแล้วก่อนแล้วกันไปนี่พอจะเดาได้สินะ เดาได้แล้วเอาแก้วน้ำผึ้งมาทาแก้วมณีสองข้างทาทำไมนึกออกไหม คงออกแล้วสิ นึกไม่ออกก็จะบอกต่อไป แล้วก็เอาด้าย เอาด้ายแดงๆมาปั้น แล้วก็เอาน้ำผึ้งทาตรงปลายตรงปลายด้าย ด้ายสีแดง เพราะแก้วมณีมันใส ด้ายสีแดงมันเห็นชัด เอามาวางเข้าไว้แล้วก็วางไว้ตรงข้างๆข้างๆช่องเนี่ย น้ำผึ้งทาตรงปลาย ร้อยเข้าไปในช่องหน่อยหนึ่งก็ไม่ขาดลึกเข้าไปนิดหนึ่งก็จ่อเข้าไปหน่อยหนึ่ง ทำให้นำไปวางไว้ตรงที่มีมดแดงมากๆเห็นไหม ให้มดลากเข้าไปที่เดาได้นะ แม้เจ้ามดแดงก็พากันออกมากิน มากินด้ายในแก้วมณีมันมันเห็นน้ำผึ้งหวานๆมันก็กินฉะเลยเข้าไปนะ แล้วก็คาบเอาปลายด้ายแดงที่ร้อยไว้หน่อยหนึ่งนะ ลาก ออกมาอีกข้างหนึ่งคือหมายความว่ากินข้างนี้เข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป ไอ้ปลายด้ายแดงนั่นมัน มันมีน้ำผึ้งเขาทาไว้ยาวๆ ไอ้เจ้ามดแดงนี่มันชอบหอบอย่างจะเคยเห็นว่า เป็นแค่ข้าวเม็ดหนึ่งมันก็ช่วยกันแบกกินแล้วมันก็แบกกันไปด้วย มันก็คิดว่านี่เป็นอาหารของเรามันก็ลาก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 จากทางนี้มันกินข้างในหมดแล้วนี่ลากจากทางนี้ออกไปออกข้างโน้นใช้ได้ใช้มดร้อยได้ นี่สำคัญ ท่านมโหสถเมื่อเห็นว่าเรียบร้อยดีแล้วก็ส่งไปถวายพระราชา พระราชาก็ทรงชอบใจมากไม่ต้องพูดถึงเสนกเสนกค้านยังเจ้าค่ะ เดาได้นะ เสเพรเสนกมันเสเพร นี่ฟังเรื่องราวต่อไปแก้ปัญหาเรื่องโค ผู้ตกลูกไอ้โคออกลูกงัว งัวที่มันออกลูก วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชทรงตรัส ให้ราชบุตรนำงัวหรือนำโคตัวผู้มาหนึ่งตัว แล้วก็ให้อาหาร ทาง ให้อาหารที่ยังพุงกลางเลยนี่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 ยุ่งแล้ว ไอ้งัวตัวผู้มีลูกแต่มันมีที่ไหนแล้วท่านก็เล่นพิเรนเหมือนกันแต่ว่าการลองปัญญากันนี่เออลูก ลูกหลานที่รัก นี่หาทางแก้ไว้นะไอ้งัวตัวผู้จะออกลูกมันออกทางไหน แล้วให้อาหารกินจนพุงกลางอ้วนปีเลี้ยงเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็ส่งไปให้ชาวบ้านบอกว่าไอ้งัวตัวนี้นี่ มันตั้งท้องมานานแล้วมันไม่ออกลูกสักที ให้ชาวบ้านช่วยกันทำให้โคตัวนี้ออกลูกมาให้ได้เจ้างัวตัวนี้นะ เมื่องัวตัวนี้ออกลูกแล้วส่งกลับไปพร้อมกับลูกอืม ยุ่งไหม ลูกหลานจะทำยังไงไอ้กินข้าวกินอาหารจนพุงกลางใช้ยาถ่ายมันก็ถ่ายออกมาได้แล้วแต่จะเอาลูกที่ไหนล่ะ นั่งฟังไปก็นึกตามไปด้วยนะ ว่าทำยังไงจึงจะหาลูกให้งัวตัวผู้ได้ ถ้าไม่มีใครทำได้จะถูกปรับหนึ่งพันตำลึง ชาวบ้านก็พากันเฮโลไปหามโหสถ แจ้งเรื่องความประสงค์ของพระราชาให้ทรงทราบ มโหสถก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นปริศนา ไม่ใช่เรื่องจริงๆซะแล้ว เห็นไหม ถ้าพวกเราก็บางทีก็จะถ่ายยาโคก็ให้ แล้วก็ไปขโมยลูกโคตัวเล็กๆเข้ามามันก็ไม่แน่นักนา ไอ้ลูกงัวลูกโคนี่มันมันจะออกเดี๋ยวนั้นมันก็ไม่ค่อยจะมี <coughs> ท่านมโหสถคิดว่านี่เรื่องนี้มันเป็นปริศนานี่ก็ต้องย้อนกันด้วยปริศนาเหมือนกัน จะว่ากันตรงไปตรงมานี่มันไม่ได้ จึงถามชาวบ้านว่านี่ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายไม่ไม่ใช่เฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องผู้แทนนะ ว่าลุงป้าพี่ป้าน้าอาทั้งหลายนี่ใครจะรับอาสาไปกราบทูลพระราชาได้บ้าง นี่เล่นปัญญาย้อนรอยกันแล้วสิเขาถ้าเป็นนักเทศน์ก็จะถามแบบอนุโยค ชาวบ้านยังพร้อมใจกันลงมติเป็นเอกฉันท์ ให้ชายผู้หนึ่งที่มีความกล้าหาญ พูดจาคล่องแคล่ว เป็นผู้ไป ทรงกราบโถไปทรงได้เลย ไปกราบทูลพระราชามันนะไปทรงกราบทูลใครเขียนยังไงนี่ ไอ้ทรงนี่เขาไม่ใช้กับชาวบ้านนี่นะแต่ความจริงหลวงตานี่ก็เผลอบ่อยๆแกก็เผลอแบบหลวงตามั้งคนเขียน นี่แกเขียนมั่งหลวงตาพูดมั่งกันหลอกกันเลอะเทอะไป นี่ก่อนที่จะส่งชายผู้นั้นไปท่านโมโหสถบัณฑิต ให้เรียกตัวชายคนนั้นมาแล้วก็สอนธรรมบายไปว่านี่แก แกไปจงทำผมของแกให้ยุ่งนะ ไม่ใช่แกดิโมโหสถนั้นพูดเพราะ ว่าลุงลุง แล้วพี่ ลุงเออน้าก็ได้ น้าน้า จงทำผมของน้าให้มันยุ่งเหยิงยุ่งจิปาถะเลย ให้ยุ่งแบบ แบบพวกที่เขามีอะไรสัญลักษณ์ยุ่งๆนะ ในผมอะไรก็ไม่รู้ ผมผมกลมฝอยยุ่งยุ่งเอ้าว่าอย่างกันแล้วกัน แล้วแกล้งร้องไห้คร่ำครวญทำท่ามันร้องไห้ธรรมดา เดินทางไปสู่ประตูพระราชนิเวศ รู้จักไหมพระราชนิเวศพระราชวังของพระราชานั่นแหละ เดี๋ยวจะไม่รู้พระราชนิเวศอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ <coughs> ถ้ามีใครถามก็อย่าตอบ จงเดินร้องไห้สยายผมเรื่อยไป ถ้าพระราชารับสั่งให้เข้าเฝ้าตรัสถามเรื่องเหตุที่ร้องไห้ ก็จงกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าแต่สมมติเทพ นะ บิดาของข้าพระพุทธเจ้าปวดท้อง อยากจะคลอดมาเจ็ดวันแล้วพระเจ้าค่ะ ยังไม่มีทางจะคลอดได้เลย นี่ที่ คลอดลูกแล้วคลอดขี้ก็ไม่รู้ต้องคลอดลูก ถ้าคลอดนะถ้าถ่ายไอ้ไอ้ขี้นี่เขาถ่าย นี่ข้าพระพุทธเจ้าที่มาครั้งนี้ก็หวังจะพึ่งพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม โปรดแนะนำวิธีคลอดบุตรแก่พระราชาข้าพระเออกับโถ โปรดแนะนำวิธีคลอดบุตรแก่บิดาข้าพระเจ้าได้เถิดพระเจ้าค่ะ ขอเดชะข้างหลังนี่เปล่านี่เขาขอเดชะข้างหน้านี่ เขาเขียนว่าขอเดชะข้างหน้านี่เวลาเขากราบทูลก็ดีดีเขาเขาขอเดชะข้างหลัง โอ้คนละสมัย สมัยก่อนเดชะข้างหน้า สมัยนี้เดชะข้างหลังเอ้าว่ากันไปไม่มีใครผิดใครถูกเดชะเหมือนกัน หากพระราชาตรัสว่าท่านบอกไว้นะ ถ้าถ้าพระราชาท่านบอกว่าไอ้นี่เอ้ยเองมันบ้านี่วะ หืม ไอ้เจ้านี่บ้าแล้วบ้าแน่แล้วมีอย่างที่ไหนแล้ว ผู้ชายที่ไหนเขามีการคลอดบุตรกันวะ ถ้าว่าอย่างนี้นะ มันจะเป็นไปได้ยังไงว่าผู้ชายมีลูกก็จะคลอดบุตรมันเป็นไปได้หรือ หากว่าพระราชาว่าอย่างนี้นะแต่ท่านอาจจะไม่พูดห้วนๆอย่างหลวงตาพูด หลวงตาพูดมันเป็นแสดงท่ามันเป็นการมันคล้ายๆแสดงลิเกไปนะ แล้วนี่ก็จึงแนะนำต่อว่าท่านจงตั้งสติให้ดีแล้วก็กราบทูลว่า หมายว่าอย่าไปกลัวพระราชาท่านเราจะกราบทูลเอาที่ข้อเท็จจริงกัน ว่าขอเดชะถ้าผู้ชายคลอดบุตรไม่ได้ ชาวบ้านปาจียวมัตคาม จะทำให้โคตัวผู้คลอดบุตรได้อย่างไรพระพุทธเจ้าค่ะเฮ้ นั่นดิ ท่านมโหสถสอนวิธีที่จะไปกราบทูลให้พระราชา แก่พระราชาให้แก่ชายผู้นั้นแล้ว ชายคนนั้นก็ทำตามที่มโหสถบอกทุกประการ เมื่อพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสดับคำกล่าวคำกราบทูลย้อนปริศนาเช่นนั้นจึงตรัสว่า ใครเป็นผู้คิดปริศนานี้ไอ้หนูเองไม่ใช่เองแน่แล้ว ฉันไม่เชื่อเองนาทำนาอย่างเองเองเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วเนี่ยมันต้องมีคนอื่นสอนมาแล้ว ชายคนนั้นก็กราบทูลว่ามโหสถพระเจ้าค่ะนี่เขาแน่เหมือนกัน เขาไม่ไปดึงความดีของคนอื่นมาเป็นความดีของตัวไอ้การซื่อสัตย์สุจริตแบบนี้ลูกหลานที่รักจำไว้นะ อย่าไปปิดบังความดีของบุคคลอื่นเขาใครเขาดีที่ไหนสนับสนุนที่นั่น ในความดีทั้งหลายเหล่านั้นมันจะเข้ามาถึงเราเอง เพราะอะไร เพราะคนเขามีลาภถูกลอตเตอรี่แม่ยกมือท่วมหัวโมโหดีใจด้วยลุงจ้าป้าจ้าแม่แม่ผมดีใจด้วย นี่ลุงป้าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆลุงป้าจะได้มีความสุขถ้าลุงป้าต้องการจะใช้อะไรผมใช้เลย แต่เกรงขโมยจะปล้นมาผมจะมาเป็นยามให้ เท่านี้แหละลูกหลานที่รัก เจอหน้าแกที่ไหนไหว้ที่นั่นดีไม่ดีไอ้ค่าท็อฟฟี่เอ้ยค่าโอเลี้ยงเอ้ยค่าน้ำหวานมันก็ได้กินฟรี เห็นไหม ตอนนี้ในเมื่อชายคนนั้นก็กราบทูลมาเป็นมโหสถพระเจ้าค่ะพระราชาก็ทรงโปรดปรานมโหสถมากขึ้น นี่อยากจะถามว่าพระราชาเรียกอีตาเสนกเข้ามาหรือเปล่าวะ ว่าปัญหานี้มันหนักแล้วควรแล้วสมควรแล้วอย่างยิ่ง ไม่ต้องถามหนูเรียกแต่ว่าอีตาเสนกนี่ที่หลวงตาบอกว่าเสเพล แกก็พานเกเรไปตามอัธยาศัย แกก็ไม่ยอมให้พระราชานำมโหสถเข้ามาบอกมันยังไอ้แค่นี้ยังไม่ชื่อว่าบัณฑิต เอาเมื่อเวลานี้มันก็หมดซะแล้ว ขอลาก่อนนะ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานทุกคนสวัสดี